สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ที่ริมน้ำยาวนะคะ ในฤดูแล้งนะคะ น้ำแห้งลงไปมากนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามนะคะ ด้วยต้นไม้นะคะ มาชมกันนะคะเพื่อนๆ มีต้นไผ่นะคะเพื่อนๆมีถนนที่สวยงามสะอาดนะคะ สงบเงียบนะคะ ตามบรรยากาศชนบทนะคะ มีบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะ เดินไปเดินมาก็ทำให้จิตใจสงบนะคะ จะร้องเพลงอะไรเนาะนะคะ เอาบุษบาเสียงเทียนก็แล้วกันเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันไม่เพราะนะคะเพื่อนๆ เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา ดลจิตอีหนาว ให้เข้ามาราคา ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้ใครคลน อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอ พระพร วิงวอนให้ หาไทย เอฟ ซี ปราณี รักจากเครือแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรี เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เสียงไทยดลให้ เอฟ ซี ข้า รักเพียงแต่เหนือลานา ดังข้านี้ตั้งใจ ม่วนก็เจ้า <laughs> ท่อนแรกเนาะเจ้าเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ดนตรีกำลังสโลว์ มาพอแม่น้ำยาวเนาะเจ้าเนาะ แม่น้ำยาวแห้งขนาดนะเจ้า แห้งแต่แห้งว่า นะเจ้า เดินมาเรื่อยๆนะเจ้าเนาะ มาชมความงามตามธรรมชาติ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้เอฟซีข้า รักเพียงแต่เหนือลานนา ดังข้านี้ตั้งใจ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆนึกครึ้มนะคะ เดินชมริมน้ำยาวไปก็นึกครึ้มนะคะร้องเพลงไปด้วยนะคะ คุยไม่เป็นนะคะไม่รู้จะคุยอะไรนะคะก็เลยร้องเพลงให้ฟังเลยนะคะ คิดว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะเพราะมันจะเพี้ยนนะคะ มันไม่มีดนตรีด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม น้ำในคลองแห้งเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำลดมากนะคะเพราะว่าฝนมันไม่ตกเนาะมันเป็นหน้าแล้งนะคะ จะต้องรอฤดูฝนประมาณปลายเดือนพฤษภานะคะน้ำถึงจะเยอะนะคะ แต่ธรรมชาตินะคะก็ยังงดงามอยู่นะคะ เย็นสบายดีนะคะมาแถวๆนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแพนะคะเพื่อนๆนี่เป็นแพนะคะ เป็นแพเข้าไปนั่งได้นะคะนั่งเล่นได้นะคะพายได้ด้วยนะคะ ถ้าน้ำหลากมานะคะ มาชมนะคะ นี่เป็นดอกสีเหลืองนะคะ มาชมสารพัดต้นไม้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มานะคะ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอ้เจอแล้วนะคะ ดอกสวยมากนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ เป็นดอกราชพฤกษ์นะคะ สวยทีเดียวนะคะ มีต้นกล้วยนะคะ นี่มีบ้านริมคลองนะคะ เขาเอาไว้ตกปลานะคะ เขาจะนั่งตกปลาอยู่ตรงนี้นะคะ มนต์อันใดมัดใจเราให้ หึงหา ใจก็รู้ดีว่า นี่แหละนะ ปมด้อย คนมีภรรยาเขาหรือจะมา ได้บ่อย เราก็ได้แต่คอยดวงใจละห้อย คอยหา อาดูลเดียวดายเขาคงจะเหนื่อยไม่มา หรือว่าทำเหมือนเมื่อยามนิทราหอมภรรยาคุณเพลินปล่อยให้ส่วนเกินหอมมนเพลินแทนคุณ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย